สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศรีสุรัตน์ เข็มสุวรรณนะคะ เลขที่ สิบแปด อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่งค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องคาร์โบไฮเดรตค่ะ คาร์โบไฮเดรตนะคะ เป็นสารชีวโมเลกุลนะคะ ที่ประกอบไปด้วยธาตุสามหลักนะคะ ธาตุหลักสามชนิดค่ะ คือ หนึ่ง คาร์บอน สอง ไฮโดรเจน สาม ออกซิเจนค่ะ โดยมีอัตราส่วนนะคะของอะตอมไฮโดรเจนต่ออะตอมออกซิเจนนะคะเป็น สองต่อหนึ่ง มีสูตรโมเลกุลนะคะเป็น ซี เอช ทู โอ เอ็น ค่ะ โดย N นะคะจะมีค่าตั้งแต่ สาม ขึ้นไป สูตรโมเลกุลนะคะเป็นสูตรทางเคมีที่แสดงว่าสารนะคะหนึ่ง สารหนึ่งโมเลกุลประกอบด้วยอะตอมของธาตุใดบ้าง แล้วก็อย่างละกี่อะตอมค่ะ คาร์โบคาร์โบไฮเดรตนะคะมีสูตรโมเลกุลนะคะก็คือ ซี เอช ทู โอ ค่ะ แสดงว่าในหนึ่งโมเลกุลนะคะของคาร์โบไฮเดรตนะคะประกอบไปด้วยธาตุคาร์บอนหนึ่งอะตอม ออกซิเจน อ่า หนึ่งอะตอม แล้วก็คาร์โบไฮเดรตนะคะสองอะตอมค่ะ ร่างกายของสิ่งมีชีวิตนะคะ จะนำคาร์โบไฮเดรตนะคะเป็นพลังงานแล้วก็เป็นวัตถุดิบสำหรับโครงสร้างและส่วนประกอบของเซลล์ค่ะ หากจัดจำแนกคาร์โบไฮเดรตตามลักษณะโครงสร้างนะคะ จะสามารถนะคะแบ่งได้เป็นสามประเภทค่ะ คือ หนึ่ง โมโนแซคคาไรด์ โอลิโกแซคคาไรด์ค่ะ แล้วก็โพลีแซคคาไรด์ค่ะ หนึ่งนะคะก็คือโมโนแซคคาไรด์หรือน้ำตาลเชิงเดี่ยวนะคะ เป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะที่มีขนาดเล็กที่สุดค่ะ แล้วก็เรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะ ได้ว่าน้ำตาลเชิงเดี่ยวค่ะ มีสูตรโมเลกุลนะคะเป็น อ่า ซี เอ็น ค่ะ เอช ทู เอ็น แล้วก็ โอ เอ็น ค่ะ มีจำนวนคาร์โบ เอ้ย ขอโทษค่ะ มีจำนวนคาร์บอนตั้งแต่ สามถึงเจ็ด อะตอมค่ะ มีสถานะเป็นของแข็งนะคะ แล้วก็ละลายน้ำแล้วมีรสชาติที่หวานค่ะ น้ำตาลโมเลกุลเชิงเดี่ยวนะคะ ที่พบได้มากที่สุดในธรรมชาติคือน้ำตาลเฮกโทสค่ะ ได้แต่ได้แก่กลูโคส แล้วก็กาแลคโทส แล้วก็ฟรักโทสค่ะ โดยน้ำตาลเฮกโทส เฮกโซสนะคะ จะมีโครงสร้างสองแบบค่ะ คือแบบที่มีคาร์บอนเรียงกันเป็นสายยาว แล้วก็แบบวงแหวนค่ะ คาร์บอนรวมกับออกซิเจนค่ะ ซึ่งโครงสร้างแบบมีวงแหวนคาร์บอนนะคะ จะเสถียรกว่านะคะ หนึ่งนะคะ กลูโคสมีลักษณะเป็นผลึกสีขาวค่ะ สามารถละลายน้ำได้ดี มีรสชาติที่ มีรสชาติที่หวานค่ะ เป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญที่สุดในร่างกายของสิ่งมีชีวิตนะคะ พบมากในผักแล้วก็ผลไม้ต่างๆค่ะ เช่น น้ำผึ้ง แล้วก็ข้าวค่ะ ข้าวโพดแล้วก็ข้าวสาลีค่ะ สองนะคะ กาแลคโตสละลายน้ำได้ไม่ดีค่ะ มีรสชาติที่หวานน้อยค่ะ ไม่ค่อยพบเป็นอิสระในธรรมชาติค่ะ แต่มักรวมตัวอยู่ที่กลูโคสค่ะ กลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลเชิงคู่ที่มีชื่ออีกเรียกหนึ่งนะคะ ชื่อว่าแลคโตสค่ะ ซึ่งพบได้ในนมและผลิตภัณฑ์จากนมค่ะ ฟรักโทสนะคะ มีลักษณะเป็นผลึกสีขาว ละลายน้ำได้ดีนะคะ มีรสชาติที่หวานมากๆค่ะ จัดเป็นน้ำตาลที่พืชสร้างขึ้นมาจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ พบมากในผลไม้สุกแล้วก็น้ำผึ้งค่ะ แล้วก็สองนะคะ โอลิโกแซคคาไรด์ค่ะ เป็นน้ำตาลที่เกิดจากโมโนแซคคาไรด์ตั้งแต่ สองถึงสิบ โมเลกุลเลยค่ะ มาเชื่อมต่อกันด้วยพันธะไกลโคซิติกค่ะ แล้วก็โอลิโคแซคคาไรด์ค่ะ ที่ประกอบด้วยโมโนแซคคาไรด์สองโมเลกุลค่ะ เรียกว่าไดแซคคาไรด์ค่ะ หรือหรือน้ำตาลโมเลกุลคู่ค่ะ ได้แก่ โมส มอลโทสนะคะ ซูโครสนะคะ แล้วก็แลคโตสค่ะ หนึ่งนะคะ มอลโทสค่ะ เกิดจากน้ำตาลโมเลกุล เอ้ย ขอโทษค่ะ เกิดจากน้ำตาลกลูโคสสองโมเลกุลมาเชื่อมต่อกันค่ะ เป็นน้ำตาลที่ละลายน้ำได้ดี มีรสชาติที่หวานน้อยค่ะ ประมาณ ศูนย์จุดสี่ เท่าของซูโคร ซูโครสค่ะ พบในมอส และก็ข้าวค่ะ สองค่ะ แลคโตสค่ะ เกิดจากน้ำตาลกลูโคสหนึ่งโมเลกุลค่ะ เชื่อมต่อกันกับน้ำตาลกาแลคโตสค่ะหนึ่งโมเลกุล ผลึกจะเป็นผงละเอียด คล้ายทรายละเอียดค่ะ ละลายได้ไม่ดี ละลายในน้ำได้ไม่ดีค่ะ มีความหวาน มีรส ขอโทษค่ะ มีรสชาติที่หวานน้อยเมื่อเทียบกับซูโครส พบมากในมัน พบมากในน้ำนมของมนุษย์ค่ะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ สามนะคะ ซูโครส เกิดจากน้ำตาลโมเลกุล ขอโทษค่ะ เกิดจากน้ำตาลกลูกลูโคสค่ะหนึ่งโมเลกุล เชื่อมต่อกับน้ำตาลฟรักโทสหนึ่งโมเลกุลค่ะ เป็นผลึกใส มีรสหวาน ละลายน้ำได้ดี โดยทั่วไปจะเรียก เรียกกันว่าน้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลอ้อยค่ะ พบมากในอ้อย ตาลแล้วก็มะพร้าวค่ะ สาม ค่ะ พอลีแซคคาไรด์เกิดจากการเชื่อมต่อกันของโมโนแซคคาไรด์ค่ะ ตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพัน โมเลกุลนะคะ ทำให้เกิดรูปโพลิเมอร์ค่ะ ที่มีสถานะเป็นของแข็งที่ละลายที่ไม่ละลายน้ำค่ะ และไม่มีรสหวาน พอลิพอลีแซคคาไรด์นะคะ แต่ละชนิดจะแตกต่างกันไปตามชนิด และจำนวนโมโนแซคคาไรด์ค่ะ ที่เป็นองค์ประกอบนะคะ ซึ่งกระบวนการการเกิด โพลิเมอร์ของน้ำตาลค่ะ ตัวอย่างโพลีแซคคาไรด์นะคะที่มบที่พบในธรรมชาตินะคะ คือ หนึ่ง แป้ง เป็นโพลีแซคคาไรด์ที่พบในพืชค่ะ มีโครงสร้างสองรูปแบบคืออะไมโลส แล้วก็ เอ้ย ขอโทษค่ะ อะไมโลสที่ประกอบไปด้วยกลูโคสเรียงตัวต่อกันเป็นเส้นยาวค่ะ ไม่ไม่มีการแตกแขนงค่ะ ส่วนอะไมโลเพกตินนะคะ ประกอบด้วยกลูโคสเรียงตัวต่อกันค่ะ เป็นเส้น เป็นสายยาว และมีการแตกแขนงเป็น เป็นกิ่งก้านค่ะ สอง นะคะ เซลลูโลสค่ะ เป็นโพลีแซคคาไรด์ค่ะ ที่พบมากที่สุดในพืชค่ะ เป็นองค์ประกอบ เอ่อ ของ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของผนังเซลล์ค่ะ เกิดจากโมเลกุลของกลูโคสเชื่อมต่อกันเป็นสายยาวที่ไม่แตกแขนงค่ะ โดย เชื่อมกันแบบ เอ้ย ขอโทษค่ะ โดยทำให้มีลักษณะเป็นเส้นใยค่ะ ที่เหนียวไม่ละลายน้ำ เมื่อมนุษย์รับประทานนะคะ เข้าไปร่างกายจะไม่สามารถย่อยสลายได้ค่ะ เพราะว่าไม่มีเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ย่อยสลายกลูโคสค่ะ แต่ในสัตว์เคี้ยวเคี้ยวเอียงนะคะ เช่น วัว ควาย แล้วก็ม้าค่ะ อาจจะสามารถย่อย ย่อย ย่อยได้ค่ะ เพราะว่ามี มี เพราะมีเอนไซม์นะคะใน ใน ใน ในการทำหน้าที่ย่อยสลายเซลลูโลสค่ะ ได้เป็นกลูโคสค่ะ สาม นะคะ ไกลโคเจนค่ะ เป็นโพลี โพลีแซคคาไรด์ที่พบมากในสัตว์ค่ะ บริเวณกล้ามเนื้อแล้วก็ตับค่ะ เกิดจากการ เกิด ขอโทษค่ะ เกิดจาก ซูโครสนะคะ ที่เชื่อมต่อกันเป็นสายยาวค่ะ ที่มีการแตกแขนงนะคะ เป็นกิ่งก้าน มีโครงสร้างคล้ายกับอะไมโลเพคตินค่ะ เป็น เอ้ย ขอโทษค่ะ แต่สายโมเลกุลจะสั้นแล้วก็แตกแขนงมากค่ะ มากกว่า นอกจากนี้นะคะยังมีพอลีแซคคาไรด์อีกหลายชนิดแค่ อีกหลายชนิดค่ะ เช่น ไดตินแล้วก็ไดตินนะคะที่พบมากในเปลือกกุ้งค่ะ แล้วก็แพลคตินนะคะที่พบมากในเปลือกส้มโอค่ะ ขอจบการพูดเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ